พิกัด127 ปอนด์นะครับ มุมแดงครับน้องปลายเล็กพายแปซิฟิกพบกับมุมน้ำเงิน โอ้ยหลุดครับเจอแข้งขวาของแพรวา วงในมาแล้วครับแพรวาตีครับแม่รัดได้ชิงตี
วันเสาร์แล้วครับ สาวครับเตะซ้ายครับ วงใน นี่ครับวงในนี่ลักษณะการล็อกการจับนี่จะเป็นอีกนี่ใครจะแรงเยอะแรงเหลือมากกว่ากันครับซ้ายเล็กครับซ้ายเน้นๆเลยครับแต่วงในครับแพรวาก็แข็งแกร่งแข็งแรงเหลือเกินครับแล้วครับมัดกันแล้วครับ
ซ้ายของน้องปลายเล็กก็ยังดีดมาตลอด
เหลี่ยมชิงไหวชิงพริบซ้ายอีกทีนึงขวาคืนครับ แพรวานี่หาจังหวะเข้าไป ปั้มตีนะครับแต่ว่าต้องฝ่าดงแข้งซ้ายของน้องปลายเล็กเข้าไปก่อนครับ
ออกอยู่ตลอดครับวนออกมาสาดซ้ายอีกแล้ว โอ้โห มีศอกครับมีศอกมาครับเอาตีได้ครับแพรวาครับโยกตีเขย่าตีบิดมาตี
กลางยกครับยกที่2ครับยังคงเดินต่อครับแพรวาเข้าไปจ้ำปั้มตีเข่าครับ น้องปลายเล็กก็มีโต้ตลอดครับไม่มียอมอยู่แล้วครับหาเหลี่ยมตี
ต่างคนต่างรอครับแม่น้องปลายเล็กชิงเตะก่อนเอาแพรวาเข้าไป
ดึงจังหวะเตะซ้ายขึ้นมาขวาคืนครับโอ้โหแลกแข่งกันนี่ฮะชิงจังหวะ มาซ้ายอีกทีหนึ่งครับโอ้โหดูฮะแข้งนี้กินเปล่าครับ
โอ้ตีหน้ายักษ์เข้าหาเลยครับแพรวาครับ เดินแล้วแม่เจอแข้งซ้ายของน้องปลายเล็กครับ
นะเป็นไปได้หมดครับโอ้โหมาเดินจ้วงหมัดเอาหมัด
เริ่มครับแพรวาสิทธนายนุ พยายามจะใช้หมัดครับ เดินหน้าเข้าหาเต็มฝ่าเท้าครับแม่เจอซ้ายของน้องปลายเล็กครับได้มาคว้าคอ
เคิงเดินเข้าหาครับ ไปขวาครับ อ้าว แล้วก็พยายามจะตีเข่าครับ ตีเข่าครับแพรวาโอ้โหดูครับหยับต่อเอาลุดมา ต่อยหมัดปั้มเข่า
เข้าไปครับแข้งซ้ายมาโอ้ชิงออกก่อนเลยครับน้องปลายเล็ก รอครับเอาโหเจอแข้งซ้ายอีกแล้วครับชุดสุดท้ายครับหมด
The Red Corner น้องปลายเล็กพายแปซิฟิกครับ